สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครูอ๋อจะมาแนะนำเทคนิคในการหาผลบวกและผลคูณของรากสมการนะครับ ซึ่งปกติเราก็จะใช้วิธีการแยกตัวประกอบเพื่อหาคำตอบให้ได้แต่ละตัวก่อนแล้วค่อยเอามาบวกหรือเอามาคูณกันนะครับ จริงๆมันมีวิธีที่ง่ายและเร็วกว่าการแยกตัวประกอบด้วยนะครับลองไปดูนะ เทคนิคที่1นะครับใช้กับสมการกำลังสองเนาะซึ่งสมการกำลังสองจะอยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0นะครับเขาบอกว่านะผลบวกของรากนะสามารถหาได้จากลบ b ส่วน a ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาแยกนะครับ และนะฮะผลคูณของรากทั้ง2ตัวก็จะหาได้จาก c ส่วน a ได้เลยนะครับ ลองไปดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจเนาะตัวอย่างที่1นะครับก็จงหาผลบวกและผลคูณของรากสมการ 2x กำลังสองบวก x ลบ15เท่ากับ0นะครับ ซึ่งครูอ๋อจะขอเปรียบเทียบวิธีตรงให้ดูก่อนก็คือถ้าเราใช้การแยกตัวประกอบนะครับพหุนามนี้นะฮะสมการพหุนามนี้ก็จะแยกเป็น 2x ลบ5คูณกับ x บวก3เท่ากับ0ตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเราไล่เช็คดูก็จะพบว่า x มันก็คือ5ส่วน2และ ลบ3นะครับลองหาผลบวกรากนะครับ ผลบวกรากนะ ก็จะเท่ากับ5ส่วน2นะครับ บวกกับลบ3นะอันนี้ออกมาเป็น ลบ1ส่วน2นะครับอันนี้คือผลบวกของรากสมการทั้ง2ตัว ในขณะที่ผลคูณนะฮะ ผลคูณของราก เราก็เอา5ส่วน2คูณกับ ลบ3นะออกมาเป็น ลบ15ส่วน2นะครับอันนี้คือวิธีตรงเนาะทีนี้ลองมาดูการใช้เทคนิคนะฮะมาช่วยในการแก้โจทย์นะเราก็ต้องเช็คกันว่า a b c มันคืออะไรเนาะถ้าเราสังเกตสัมประสิทธิ์นะครับ a ก็จะเป็น2นะ b ก็จะเป็น1และ c ก็จะเป็นลบ15นะครับฉะนั้นเช็คเลยนะครับ ผลบวกราก ก็จะเท่ากับ ลบ b ส่วน a แล้วก็แทนค่าเป็น ลบ1ส่วน2ทันทีตอบได้เลยนะครับ ในขณะที่ผลคูณของราก ก็จะเป็น c ส่วน a นะซึ่งแทนค่าเป็น ลบ15ส่วน2นะครับก็ได้คำตอบ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาแยกนะครับก็จะเห็นว่า ก็ช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับลองไปดูตัวอย่างที่2ครับ ตัวอย่างนี้นะครับก็เปลี่ยนสมการเป็น x กำลัง2ลบ 3x บวก1เท่ากับ0นะครับถ้าเราสังเกตโจทย์ดูก็จะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้มันแยกตัวประกอบค่อนข้างยากนะ ซึ่งในการหา x ก็ เวลาที่แยกตัวประกอบยากก็น่าจะใช้สูตรเนาะสูตรก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root ของ b กำลัง2ลบ 4ac ทั้งหมดหารด้วย 2a นะครับอันนี้คือสูตรซึ่งก็จะเห็นว่า มันก็ค่อนข้างใช้เวลา นานนะครับ กว่าจะได้คำตอบ 2 ตัวนะครับออกมา แล้วก็สำคัญคือคำตอบติดรูทด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าโจทย์ถามว่าผลบวกและผลคูณคืออะไรนะครับ เราไม่สนใจว่าคำตอบ 2 ตัวมันคืออะไรบ้าง เราก็จะใช้ทริคเลยนะครับเราก็สังเกต A B C ก่อนนะฮะ ข้อนี้ A ก็คือ1นะครับ B ก็คือลบ3และ C ก็คือ1นะครับ ฉะนั้นนะฮะ ผลบวกของราก ก็จะเท่ากับลบ b ส่วน a แทนค่าก็เป็นลบของ ลบ3ส่วนด้วย1ก็จะตอบ3ทันทีนะครับ แบบนี้นะ ในขณะที่ผลคูณนะฮะผลคูณของรากทั้ง2ตัว ก็จะเท่ากับ c ส่วน a ก็แทนค่าเป็น1ส่วน1คำตอบก็คือ1นั่นเองนะครับ ก็ได้คำตอบเรียบร้อยนะครับ ภายในเวลาอันสั้นนะครับ โอเคนะ2ข้อนี้เป็นตัวอย่าง ของสมการกำลังสองนะครับมากกว่านั้นนะครับ เรายังสามารถ ใช้เทคนิคคล้ายๆกันนี้ในสมการกำลัง3ได้ด้วยนะครับ ลองไปดูนะครับ เทคนิคต่อไปนี้ก็เป็นเทคนิคที่ใช้กับสมการกำลัง3นะครับ ซึ่งนะครับสมการกำลัง3เนี่ยถ้าจะใช้เทคนิคนี้เราต้อง ทำสัมประสิทธิ์ข้างหน้า ของ x กำลัง3ให้เป็น1ก่อนนะครับ ตามฟอร์มนี้นะครับ เทคนิคก็มีอยู่ว่านะผลบวกของรากสมการทั้ง3ตัวก็จะเท่ากับ ลบ a 1นะ ลบ a 1ได้เลย ผลคูณของรากสมการทั้ง3ตัวก็จะเป็นลบ a 3นะครับ แล้วก็ ผล คูณของคำตอบแต่ละคู่นะครับ ถ้าเราเอามารวมกันนะคือในคู่ที่1คู่ที่2คู่ที่3เนี่ยก็จะเท่ากับ a 2ได้เลยนะครับ ก็คือเช็ค a 1 a 2 a 3จากโจทย์ซะก่อนนะครับโอเคนะ ไปดูโจทย์เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ตัวอย่างที่3นะครับ จงหาผลบวกและผลคูณของรากสมการ 2x กำลัง3ลบ x กำลัง2ลบ 16x บวก15เท่ากับ0นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้วิธีตรงเนาะเราก็จะใช้การแยกตัวประกอบนะครับ น่าจะใช้ เรื่องหารสังเคราะห์มาช่วยนะครับ ซึ่งครูก็จะขอละไว้นะ ขอยกผลลัพธ์มาให้ดูเลยนะครับ โจทย์นี้ก็จะแยกเป็น 2x ลบ5คูณกับ x บวก3คูณกับ x ลบ1เท่ากับ0นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ x 3 ตัวก็คือ5ส่วน2ลบ3และ1นะครับ ฉะนั้นผลบวกของรากทั้ง3ตัวก็จะเป็น5ส่วน2บวกกับ ลบ3บวกกับ1นะครับ อันนี้ฝากไปลองเช็คดูนะคำตอบ ก็จะออกมาเป็น เศษ1ส่วน2นะครับ ในขณะที่ผลคูณของคำตอบทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็คือ5ส่วน2คูณลบ3คูณ1นะครับคำตอบก็จะออกมาเป็นลบ15ส่วน2นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าค่อนข้างใช้เวลาไปกับการแยกตัวประกอบและการคำนวณตัวเลขด้วยนะครับทีนี้เรามาลองดูเทคนิคนะครับ ก่อนใช้เทคนิคอย่างที่บอกคือต้องทำ หน้า x กำลัง3ให้เป็น1ซะก่อน ฉะนั้นสมการจากโจทย์นะครับ ให้เราเอา2หารตลอดเพื่อให้หน้า x กำลัง3เป็น1นะครับเอา2หารตลอดปุ๊บผลลัพธ์ที่ได้จะเป็น x กำลัง3ลบเศษ1ส่วน2 x กำลัง2ลบ 8x บวก15ส่วน2เท่ากับ0นะครับ ซึ่งเราเช็คดูนะก็จะเห็นว่า นะครับ ตอนนี้ a 1ก็คือลบ1ส่วน2นะครับ a 2ก็คือลบ8แล้วก็ a 3ก็คือ15ส่วน2นะครับ ฉะนั้นนะถ้าโจทย์ถามว่า ผลบวกของรากสมการทั้ง3ตัวคืออะไรนะครับขอเขียนย่อนะ ผลบวกราก เราก็ตอบอะไรเลยครับ ก็ตอบลบ a 1ทันทีนะครับ ตามเทคนิคที่เล่าให้ฟังนะ ซึ่งมันก็คือ ลบของลบ1ส่วน2ก็ตอบเศษ1ส่วน2นั่นเองนะครับ ในขณะที่ผลคูณนะครับ ผลคูณของรากนะก็จะตอบลบ a 3นะซึ่ง a 3คือ15ส่วน2ฉะนั้นก็จะเป็นลบ15ส่วน2นั่นเองนะครับ ก็เปรียบเทียบดูทั้ง2วิธีก็จะเห็นว่าคำตอบที่ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ด้านซ้ายวิธีตรงก็ค่อนข้างใช้เวลานะครับโอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังทบทวนหรือเตรียมสอบอยู่นะครับโอเคนะ เราก็สามารถติดตามสาระความรู้ดีๆ อย่างนี้ได้อีกที่แฟนเพจ extramaths แล้วก็เว็บไซต์ extramaths.net นะครับ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ